ยี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยแปดสิบลงตัวที่ เจ็ดสิบสามจุดห้า กิโลกรัม
จอมแกร่งจากอิหร่านครับไควานโซเลมานี
นักมวยนี่แปลกครับ หวานใจหรือว่าสีภรรยานี่สวยทุกคนครับ
ไม่รีบร้อนไม่บุมบามครับโอ้โหดูครับ ซ้ายมาขวาคืน ตันก็หน้าตาแบบนี้ครับ หนึ่งสองครับโอ้โห เริ่มจะออกอาวุธหนักๆแล้วครับดีเซลเล็ก ดู เข้าไปลุยเลยครับไควานโซเลมานี่
อ่าครับค่อยๆเลาะไปครับทางด้านของดีเซลเล็กเล็กกว่าจริงๆนะครับอ่าทีต่อทีครับโอ้โห
โอ้โห
ตู้บวกสิบล้อแล้วยังไงดีครับดีเซลเล็กจะเจาะยังไงครับวันนี้
โอ้โหดูถลกกางเกงครับดีเซลเล็ก โอ้โห
อ้าวครับโดนเหมือนกันครับไควานนี่ครับ
ขยับเข้าไป แม่ footwork เร็วนะครับไควานโซเลมานี่ อ่าแล้วครับโอ้โหเจอแข้งซ้ายครับสองเม็ด
ใหญ่จากอิหร่านครับ ลำตัวชายโครงแผ่นหลัง นี่ครับช้อนแล้วคืนครับ
โอ้โห
โอ้ยสายหน้าโดนฮุกซ้ายแรกครับเอาแล้วครับ ยุบไม่ยุบครับยุบไม่ยุบโดนหนักๆเข้าไปแล้วครับไควาน โอ้โหสุดมันครับคู่
ดีเซลเล็กหมุนออกไปทัน
ไม่ตกใจนะครับ นี่ครับ นี่ครับจิ้มหงายท้องแล้วอ้าวชื่อดีเซลเล็กครับเครื่องผมติดแล้วครับ เริ่มจะร้อนฉ่ำร้อนชาแล้วครับ
เครื่องร้อนแล้วครับวางแข้งซ้ายโอ้โหเด็ดมวยเดือดครับไฟแจ้งเกิดของดีเซลเล็กครับโอ้โหแข้งซ้ายครับ
โอ้ โห
อ่ะวิ่งเข้าไปหาแล้วครับดีเซลเล็กครับ ซ้ายมาแล้ว วานโซเลมานี่ครับ
โอ้ต่อยมันมากครับดีเซลเล็กขยับแล้วนะครับชิงโอกาสครับท้าย แม่ของที่อยู่ที่นี่ครับเด็ดมวยเดือด
โอ้โหเครื่องมันติดแล้วก็อะไรก็ขวางยากครับโอ้โห แม่จะมา ตอนนี้กลายเป็นยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่แล้วครับอ้าวแม่ถูลู่ถูกังครับโอ้โหนวมไปติดเชือกครับ
อ่าแม่ แผ่นหลังชายโครงซ้ายนี่แม่ เหมือนเอาสีไปสาดนะครับลำตัวครับ
แต่โดนแล้วเอาคืนครับดูครับแข้งของไควานก็มาครับ
โดนแล้วไม่ออก
เข้ามาโอ้โห
ไม่มีฟอ ไม่มีฟอครับนี่
แม่ดูครับมี back kick ครับเข้าไปโอ้โหเอาคืนทันทีนะครับดีเซลเล็ก หาแล้วครับดูครับซอยเท้าเข้าไป แม่ความมั่นใจมันบังเกิดนะครับ
เดินลูกพี่เดินแม่กองเชียร์อิหร่านบอกว่าอย่างนั้นครับ
งานของไควานเลยครับโบกให้เดินครับ ดูครับแลกกันไปแลก โอ้โห
อืมนี่ครับเดินมาเลยครับดีเซลเล็กบอกชอบครับยิ่งผมไม่ต้องไล่นี่ผมชอบครับ
เซนเล็กครับ
โอ้โหดูครับ ตัวใหญ่เป็นยังไงเริ่มซึมแล้วครับโอ้ยกาดตกไปแล้วครับ กาดห้อยไปแล้วครับไม่ครับอัดด้วยเข่าอีกทีหนึ่ง
โอ้โหแข็งใจเตะขวาสวยครับลูกนี้ไขวานยังมีพิษสงเหลือครับ ยังเหลืออยู่
Ladies and gentlemen, after three rounds of action,
มาดูครับ
and the winner
ใครจะเป็นผู้ชนะ
is the red corner.
และเป็นดีเซลเล็กพรานยี่สิบหกครับวันนี้แจ้งเกิดได้สำเร็จครับเอาชนะคะแนนไควานโซเลมานีจากอิหร่านไปได้